เราจะมา เอาน้ำยามาเคลือบโซ่นะครับ เป็นสเปรย์หล่อลื่นโซ่ เดี๋ยวดูตัวสเปรย์นะครับ สเปรย์เป็นตัว ของโมทีฟนะครับ เป็นแบรนด์นี้ เป็นสเปรย์หล่อลื่นโซ่นะครับ รุ่น MT 000207 เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เคลือบ หลังจากที่เราจะเอาลมเป่า โซ่แล้วก็เราใช้สเปรย์ ของโมทีฟ พ่นเคลือบนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลมเป่านะครับ เสียงมันจะดังหน่อย หลังจากที่เราเป่าลมแห้งแล้วนะ อันนี้แห้งละ น้ำไม่มีละ เราก็จะใช้ สเปรย์เคลือบ มันจะมีหัวมาให้นะครับ สองหัว เราก็จะใช้ เอาหัวเล็กออก ใช้หัวยาวแทน ใส่เข้าไปนะ เราจะพ่นบางๆที่โอลิงนะครับ พ่นบางๆที่โอลิง สองฝั่ง นี่ครับ เราจะพ่นแบบนี้สองรอบ